อย่างที่บอกกันไปครับว่าในงานสัปดาห์หนังสือทั้ง สิบเอ็ด วันเนี่ย มันไม่ได้มี part ของการขายอย่างเดียว แต่เรื่องการให้ข้อมูลการบริการอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นใน อี พี นี้ครับผมก็เลยอยากหยิบ หนึ่งเรื่องราวครับที่มันเป็นเรื่องของการบริการที่มันไม่ใช่แค่การขายหนังสือ การแนะนำหนังสือเอามาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังกันใน อี พี นี้ครับ สวัสดีครับ ผมทีนะครับ และนี่คือ FANG TEE PODCAST ใน อี พี ที่สองครับ ใน อี พี นี้ครับ ผมอยากจะมาเล่าเรื่องราวที่ต่อเนื่องจาก อี พี หนึ่ง สักเล็กน้อยเนาะ ก็คือประสบการณ์ในการที่ผมได้ไปเป็นนักป้ายยาหนังสือที่บูธในอินครับ หรือที่เราเรียกว่าหนอนอินเนาะ แต่ว่าในรอบนี้ครับ ผมไม่ได้อยากเล่าในมุมที่เราไปขายหนังสือและ ไม่ได้อยากเล่าในมุมทีมละ แต่ว่าผมอยากเล่าในมุมของ การทำงานในด้านอื่นๆครับ ที่เราไปอยู่ในบูธนั้นแล้วเราก็ได้ทำ แน่นอนครับว่าแม้เราจะไปเป็นนักป้ายยาหนังสือละ เราต้องรู้หนังสือในบูธของเราอย่างดีเนาะ แต่ว่าเราก็คงไม่ได้พูดถึงหนังสือในบูธเราอยู่ตลอดเวลา อันนึงที่พวกเราต้องทำด้วยครับ คือพี่ๆในอินบอกพวกเราเสมอนะว่าให้พวกเราอ่ะทำตัวเป็นเหมือนเพื่อนกับนักอ่านเนาะ เพื่อนกับหนอนหนังสือที่เข้ามาตามหาหนังสืออะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นในบางเล่มบางครั้งที่บูธเราไม่มีอะครับในหนังสือเล่มเนี้ย เราก็จะให้ information เราก็จะให้ข้อมูลว่าเอ้ยบูธไหนมีไปตามหาบูธไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในงานของพวกเราด้วย หรือบางครั้งอะครับเขามาในบูธเราแล้วก็ไม่รู้ว่าหนังสือเนี้ยมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ในฐานะเราเป็นหนอนอิน เราอยู่หน้าบูธทุกวัน เราเดินวนเวียนอยู่ในบูธทุกวันเนี่ย เราก็ต้องแนะนำลูกค้าได้เนอะว่าหนังสือเล่มนี้อยู่ตรงไหนอะไรยังไง ก็เลยนึกขึ้นมาได้ครับว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่ง element ที่สนุกมากๆนะสำหรับพวกเราคนทำงานนะครับ ก็เลย อยากเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ อันนี้ก่อนที่จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันนะครับ ผมอยากชวนทุกคนได้จินตนาการก่อนเนาะ ว่าบูธในอินเนี่ยครับ อยู่มุมของงานเลยครับ อ่า เข้ามาเนี่ยเดินสุดทาง เข้าประตูข้างหน้ามาเนี่ยอยู่สุดทางเราจะอยู่เป็นบูธ แบบ มุมหนึ่งของงานพอดีเราเรียงติดกันอยู่สี่โซนเนาะเพราะฉะนั้นในทุกๆสี่แยกเนี่ยครับ มันก็จะเหมือนมีบูธในอินนะขนาบข้างอยู่ ซึ่งตรงผมเองเนี่ยมันจะเหมือนแบบเข้าได้สองประตูคือเข้าประตูหน้าก็ตรงมาทางนี้ได้ เข้ามาประตูยักษ์เนี่ย อ่าประตูที่มันมียักษ์ไม้แกะสลักเนาะก็จะเดินมาได้เลี้ยวที่หนึ่งก็ได้หรือตรงมาอีกหน่อยแล้วก็เลี้ยวที่สองก็ได้ผมก็จะอยู่ตรงสี่แยกที่สองพอดีก็จะเป็นบูธของอมรินทร์ HOW TO แล้วก็ขนาบกับบูธของอมรินทร์ HOW TO มีทางเดินกั้นแค่นี้ครับก็จะเป็น บูธของ WeLearn ที่อยู่ในบูธของนายอินอีกทีนึงนะ อันนี้ก็ให้ภาพก่อนให้ภาพก่อนว่าทุกคนจะได้เห็นนะว่าโอเคเราอยู่ตรงทาง ถ้าเรียกแบบไทยๆคือเราอยู่ตรงทางแพร่งพอดีนะครับ เพราะนั้นทุกคนนะครับก็จะเดินเข้ามาเข้ามาหาบูธเราเนี่ย ได้ง่าย เพราะมันเป็นทางตรงเข้ามาเนาะ อ่ะ คราวนี้อย่างที่บอกครับว่า นอกจากการ เชียร์ลูกค้าการเรียกลูกค้าให้เข้ามาในบูธแล้วอะครับ พวกเรายังต้องมีหน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่ครับ ที่สำหรับผมมันสนุกมากๆคือการให้ information พวกนี้ อันนี้ในการให้ information เนี่ยมันก็จะให้แบบผมแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะสามแบบหลักๆ แบบแรกก็คือ มีหนังสือ แต่ลูกค้าไม่รู้ว่าหนังสือตรงนั้นน่ะอยู่บูธไหนของนายอิน อ่าอันนี้เป็นแบบแรกที่เราเจอกันบ่อยๆ อันที่สองครับ ไม่มีหนังสือ และเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย เราจะไปหาได้ตรงไหนอ่ะอันนี้เราก็ต้องมีเหมือนแผนที่งานเนาะเหมือนแผ่นพับ ที่ทุกคนไปหยอดตังค์เดี๋ยวนี้ต้องหยอดตังค์ห้าบาทแล้วก็ได้ได้แผ่นพับมาห้าบาทนี้ก็จะเข้ามูลนิธิอ่าของหนึ่งอ่านล้านตื่นถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือว่ามูลนิธิของของทาง ทางผู้จัดงานนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำงานเรื่องเกี่ยวกับหนังสือต่อไปเนาะ อ่าแล้วเราก็ได้แผ่นพับมาอะไรเงี้ยพวกเราก็จะมีประจำบูธเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับที่ผมว่าอันเนี้ยสนุกเป็นพิเศษสำหรับตัวเองเนาะผมเรียกมันเล่นๆว่า book puzzle คือ หลายๆครั้งนะครับที่ลูกค้าจะเดินเข้ามาแล้วก็อาจจะจำไม่ได้ว่าหนังสือชื่ออะไรแต่จำได้ว่าปกมันประมาณนี้แบบนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็ช่วยลูกค้าหา ในประมาณนึงอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นสาม information ที่ที่พวกเราต้องต้องรู้ประมาณนึงคือมันอาจจะไม่ต้องรู้ขนาดนั้นนะแต่เรารู้เป็นข้อมูลไว้ประมาณนึง ซึ่งตลอดงานที่ผมทำอะครับเราก็จะได้เจอเรื่องราวเหล่านี้อยู่เสมอครับ ในการทำงานนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับก็ในช่วงวันแรกๆเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้รู้มากมายอะไรขนาดนั้นเนาะ ว่าหนังสืออยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับผมจำได้มาถึงวันแรกอะเราก็งงๆแต่เราก็จะจะจำผังบูธได้ประมาณหนึ่งว่า อ่าโซนหนังสือในเครืออยู่ตรงนี้นะอ่าอมรินทร์คิดอยู่สุดฝั่งนี้นะอันนี้อ่าโซนนิยายของปริซึมอยู่ฝั่งนี้นะโซนนิยายของพิโกโลอยู่ฝั่งนี้นะ โซนนิยายของอ่าข้างนอกอยู่ฝั่งนี้นะ ในช่วงแรกๆอะครับเราก็จะจำได้กันประมาณนี้เพราะว่าอ่าหนึ่งคือ line up หนังสือหรืออะไรก็ตามแต่เรายังจำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นเราก็รู้แบบผังคร่าวๆ แล้วก็มีช่วงเวลาที่ทั้งก่อนเริ่มหรืออะไรเงี้ยเราก็จะเดินสำรวจบูธกันดูหนังสืออะไรเงี้ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงในขณะเดียวกันก็เล็งๆไว้ด้วยเนาะ เผื่อแบบเรามีโอกาสแล้วเราจะได้แบบไปช้อปปิ้งส่วนตัวด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับก็ ดูดูไว้แบบทั่วสารทิศในบูธของเราตรงนั้นตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย นี้วันแรกๆมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเราก็จะงงๆหน่อยว่าแบบเอ้ยมันมีอะไรยังไงอะไรเงี้ย แต่พอเราเริ่มคุ้นชินครับทั้งตัวเราทั้งพี่ๆในทีมทั้งทุกคนเริ่มคุ้นชินเนี่ย ไอเหตุการณ์แบบนี้มันก็จะเป็นเรื่องปกติมากๆครับที่ลูกค้าจะเดินเข้ามาถามพวกเราว่าเอ๊ะหนังสืออันนั้นอยู่ไหนหนังสืออันนี้อยู่ไหนหนังสืออันนู้นอยู่ไหน แต่สิ่งที่มันน่าแปลกใจอะครับแน่นอนครับว่าผมอะต้องอ่าเรียนรู้เรื่องหนังสือ HOW TO เนี่ยเยอะอยู่แล้ว บูธผมเนี่ยผมพยายามจะแม่นในระดับหนึ่งว่าอ๋อหนังสือเรามีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะเพื่อที่จะเอามาพูดแล้วก็สามารถที่จะลูปได้นะครับวนได้ประชาสัมพันธ์ได้ว่าเอ้ยเรามีอะไรมาใหม่เรามีอะไรไม่มาใหม่อะไรเงี้ย เอออันอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เราพยายามทำในบูธเนาะ แต่หลายๆครั้งอะครับเมื่อเราอยู่บนทางแพร่ง สิ่งที่เราเลือกไม่ได้คือลูกค้าเดินมาถามเราถึงหนังสือ แนวอื่นๆเช่นหนังสือนิยายสืบสวนสอบสวนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอย่างที่บอกครับว่าถ้าบอกเรื่องแค่ทิศทาง direction อยู่ตรงไหนเราไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่มันจะมีหลายๆครั้งครับที่ลูกค้าเดินมาแล้วถามว่าเล่มนี้ดีไหมอะไรยังไงแบบเล่าเรื่องเป็นยังไงสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย บางครั้งบางเล่มเราอ่านอ่ะถ้าเล่มไหนเราอ่านเราก็พอจะเมาได้นะว่าแบบเอ้ยอันนี้ดีครับสนุกครับนู่นนั่นนี่ แต่เล่มนึงที่เราเจอครับเราก็ถือว่าเป็นเรื่องตราตรึงใจมากๆก็คือว่า มันเป็นหนังสือใหม่ที่เพิ่งออกมาครับเป็นผลงานออกใหม่เลยในงานนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้เขียนเดียวกับกี่บาทครับ อ่าแล้วก็เอามาเล่าเรื่องใหม่จากกี่บาทเนี่ยที่แบบว่าโอ้โหเล่าเรื่องวัฒนธรรมสวยงามของเมืองเหนือที่แบบว่าโอ้โห วรรณกรรมซีไรส์ที่อ่านแบบโอ้โหซาบซึ้งกิมใจมากแต่ ในเล่มนี้ครับมันมาแบบฉีกแนวออกไปเลยมาเล่าแบบตลกโปกฮาเสียดสีสังคมมากๆซึ่งผมยังไม่ได้อ่าน เล่มนี้ที่เราพูดถึงก็คือว่า Ghost ชื่อว่า Ghost มีฟรี Wi-Fi อ่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของมนุษย์คนหนึ่งครับที่ ค่อนข้างที่จะมีสตุ้งสตังจำกัดแล้วก็ต้องไปอยู่ในหอพักราคาถูก ที่แน่นอนครับเมื่ออยู่หอพักราคาถูกเราก็ต้องเจอกับผีที่อยู่ในนั้น อ่ะเมื่อเจอกับผีที่อยู่ในนั้นแล้วก็ เราก็ต้องใช้ชีวิตร่วมกับผีไปและในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีการบอกเล่าเรื่องราวการ ใช้ชีวิตของคนคนนี้ร่วมกับผี ในแต่ละรูปแบบในแต่ละวันอะไรแบบนี้ครับก็ เราก็ดูคร่าวๆมาประมาณนี้เนาะ แล้วก็มันเป็นหนังสือที่ขายดีมากๆอะครับทุกคนเดินตามหาแบบ มันอยู่มาสิบเอ็ดวันแต่มันไม่เคยอยู่ครบเลย มันจะแบบว่าอยู่แบบ อยู่ได้สักพักนึงแล้วมันก็หมดอยู่ได้สักพักนึงแล้วมันก็หมดอยู่ได้สักพักนึงแล้วมันก็หมด ส่วนพวกเราอ่ะต้องรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันมันมีเยอะมันมันแบบมันมันน่าสนใจมากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เราจะหยิบมาอ่านมันก็หยิบ <laughs> หยิบมาไม่ทันนู่นนั่นนี่อะไรแบบเนี้ย เราก็แบบว่าโหยมัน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 นั่นมากเลยบางคนต้องแบบว่าไปไปซื้ออะเหมือนฝากคนอื่นซื้ออะไรเงี้ยเอาไว้เลยเก็บไว้เลยอะไรเงี้ยครับก็ เออก็ก็เป็นอันนึงที่ที่พิเศษมากๆวันนี้มันก็มีอยู่วันนึงครับที่โกดมีฟรี Wi-Fi มาเติมเนาะ แล้วก็ลูกค้าก็มาถามว่าแบบ เฮ้ยเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรแต่เผอิญมันเป็นช่วงเวลาที่ผมมาพัก พักเบรกเนาะเพราะเราจะสลับกันพักพักเบรก ก็มีน้องอีกคนนึงทำหน้าที่แทน <coughs> เราก็โอเคเราก็ไปพัก อ่าแล้วก็เนี่ยแหละ ก็เหมือนมีลูกค้ามาถามนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วน้องก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีคนมาถามเรื่องโค้ดมีฟรี Wi-Fi นะเขาก็เล่าให้ฟังประมาณนี้ที่ที่ได้รู้มาอะไรเงี้ย แล้วลูกค้าก็แซวว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบ เนี่ยถามมาเนี่ยสองสามที่เนี่ยในบูธในอินเนี่ยทำไมเล่าไม่ตรงกันเลยอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้อะเนาะว่าลูกค้าแซว อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งครับที่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละเป็นเป็นการที่ต้องให้ข้อมูลลูกค้าแล้วก็แล้วเรารู้สึกว่าพวกเราเป็นเพื่อนกับลูกค้าจริงๆนะเพราะเราอยู่อยู่กันแบบเนี้ยเราอยู่กันเป็นเพื่อน อันนี้ก็เป็นเรื่องการให้ข้อมูลแบบนึงครับ การให้ข้อมูลแบบที่สองอย่างที่ผมบอกครับอันแรกคือมันอยู่ในบูธเราเนี่ยแหละ แล้วก็มันมีหนังสือแล้วเราก็ต้องเล่าให้ฟังเนาะ อันที่สองเนี่ยมันคือไม่มีแล้ว หนังสือเล่มนี้ไม่มีแล้วซึ่งผมอะมักจะเจอแบบเนี้ย หลายครั้งสองกับสามเนี่ยผมจะเจอบ่อยมากเลยเนาะ สองเนี่ยครับก็ ลูกค้าเดินมาถามเนาะ ว่าอยากได้หนังสือเล่มนึง อ่าผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วเนาะ มันเยอะมากอะไรเงี้ยครับว่าเอ้ย มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปแบบพี่ครับหนังสือเล่มนี้ของนักเขียนท่านนี้อะไรเงี้ยมีไหมอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็ไปเสิร์ชในฐานข้อมูลให้แล้วก็บอกว่าเอ้ยไม่มีแล้วน้องที่เราไม่มีเลยอะไรเงี้ย อ่ามันต้องไปดูตามบูธตอนแรกเราก็ไม่รู้แบบว่าเออเราก็บอกกับลูกค้าไปแค่ว่ามันอาจจะต้องไปดูตามบูธนะครับตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย อ่า บูธหนึ่งครับที่เรามักจะจำได้แล้วลูกค้าจะมาถามเราเสมอเนื่องจากในอินเนี่ยครับเป็นร้านหนังสือแล้วก็หนังสือส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นหนังสือที่ถูกแปลมาเรียบร้อยแล้วแต่หลายๆครั้งอะครับที่ลูกค้าจะเดินมาถามว่าเขาอยากอ่านในเวอร์ชันภาษาอังกฤษแต่มีไหม ในบูธของเรามีไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องสอบถามว่าเอ๊ะเวอร์ชันภาษาอังกฤษในที่นี้หมายถึงว่าตัว text เลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้าก็จะบอกว่าใช่ใช่ที่เป็นตัว text เลยอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เรามักจะพูดตรงกันไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็ตามถ้าเป็นถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง text หรือหนังสือภาษาอังกฤษเราจะพูดรหัสนี้ครับก็คือ เจ สามสิบสอง เจ สามสิบสอง ในงานหนังสือรอบนี้ก็คืออ่าของ Asia Book อ่าเรารู้อยู่แล้วครับว่า Asia Book ก็คือร้านหนังสือที่ขายหนังสือภาษาอังกฤษล้วนๆเพราะนั้น Asia Book เนี่ยครับจะเป็น สำนักพิมพ์แรกๆเลยครับที่พวกเราจำได้ แล้วก็พูดบ่อยพูดซ้ำพูดวน กับอีกสำนักพิมพ์หนึ่งครับที่เวลาใครมาหานิยายแล้วเราไม่มีเราก็จะแนะนำไปที่นี่ก็คือ ดี ศูนย์ เจ็ด ร้านอาทิตย์ละเล่มของพี่อาทิตย์ ใครตามอ่า อ่าโซเชียลมีเดียของพี่อาทิตย์ก็จะรู้ว่าในในหมวดของหนังสือนิยายหรืออะไรเงี้ยครับร้านพี่อาทิตย์เนี่ยจะเอามาเยอะมาก เอามาแน่นมากแล้วก็ แบบมี แทบทุกเล่มอ่ะที่แบบถ้าเราหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำแบบ ดี ศูนย์ เจ็ด เนาะ แล้วก็อีกหนึ่งร้านหนังสือที่สำหรับเราเนี่ยเราแนะนำไปบ่อยมากๆแต่อันเนี้ยผมขออภัยจริงๆนะครับผมจำไม่ได้ ก็คือถ้าจำไม่ผิดก็คือ เค หนึ่งห้า เนาะ เค หนึ่งห้า หรือร้านเคล็ดไทยนั่นเอง นะครับเพราะเคล็ดไทยเขาจะมีทั้งหนังสือใหม่หนังสือเก่าหนังสือหายากหนังสืออะไรอย่างเงี้ยอยู่เยอะมาก เราก็จะแนะนำลูกค้าไปประมาณนี้ครับก็เนี่ยเป็นเป็นอีกอันหนึ่งที่ที่พวกเราอะต้องบอกกับลูกค้าเสมอว่าอ่ะไปไปตามบูธเหล่านี้นะครับ คราวนี้เมื่อเราแนะนำไปอะครับ เราก็ทำงานไปเรื่อยๆเนาะจนกระทั่งแบบ อ่าพอถึงครึ่งงานหกวันเนี่ยครับเขาก็จะมีแบบพี่ๆบางคนก็จะพี่ๆที่ประจำบูธในอินเนาะแล้วก็พวกเราด้วยเนี่ยก็จะมีการผลัดเปลี่ยนทีมกันไปคราวนี้ก็จะมีทีมใหม่เข้ามาอ่าบางคนเป็นทีมใหม่เข้ามาบางคนเป็นทีมเก่าแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนกันไปอย่างเงี้ยเนาะคราวนี้ก็พอทีมใหม่เข้ามาครับสิ่งหนึ่งที่พวกเราเจอบ่อยๆก็คือว่า พี่ๆเขาก็พยายามจะช่วยพวกเราเนาะในการหาในการนู่นนั่นนี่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  สิ่งหนึ่งที่เรามักจะได้รับคำถามนี้ครับว่า เฮ้ยน้องน้องไปเดินในงานกันมากี่รอบแล้วเนี่ยทำไมถึงจำแบบบูธ อยู่แม่นจังเลยว่าตรงนั้นตรงไหนตรงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยรหัสบูธต้องเดินไปตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ผม กับน้องๆที่อยู่ตรง How to อะครับ <laughs> ก็เลยบอกว่าเอาจริงๆอะพวกผมยังไม่ค่อยได้เดินไปไหนเท่าไหร่เลย แต่ว่าที่จำได้อะเพราะว่าลูกค้ามาถามกันตั้งแต่วันแรกๆเพราะนั้นไอ้บูธพวกที่เราบอกไปอะเวลาแบบ textbook ไป Asia Book ไปตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราอะแทบไม่ต้องจำแล้ว เพราะมันอยู่ในหัวเราแล้วก็แบบว่าลูกค้าเดินมาทางไหนเราสามารถบอกได้หมดเลย ว่าลูกค้าครับเดินตรงไปตรงนี้ไปอาทิตย์ละเล่มครับเดินเลี้ยวตรงนี้เดินไปอีกหน่อยครับอยู่ตัว J เดินตรงไปอีกนิดเดียวเราก็จะถึงอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือ skill ที่พวกเราแบบเรียนรู้แล้วก็จำได้บางทีลูกค้าก็มาบอกว่าแบบเอ้ยเมื่อกี้ you บอกผิดนะมันต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คุยกันอย่างสนุกสนานมากๆอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ที่พวกเราได้รับมาเนาะ กับอันสุดท้ายครับที่ พวกเราต้องทำกันอยู่บ่อยๆก็คือ แน่นอนครับว่าอันเนี้ยมันเป็นปัญหาโลกแตกก็คือว่า จำชื่อหนังสือไม่ได้จำชื่อนักเขียนไม่ได้แต่คุ้นๆหน้าปก เอาล่ะคราวนี้เป็น book puzzle ที่ ลูกค้าจะเดินมาบอกเราว่าหน้าปกประมาณนี้แบบนี้เรื่องประมาณนี้โทนเรื่องประมาณนี้ ใน how to นี่มันยังไม่เท่าไหร่ครับ มันมันก็จะวนๆกันอยู่ตรงนั้นนะ แต่หลายๆครั้งอย่างที่บอกไปครับว่าลูกค้าไม่ได้มาหาแค่ how to เนาะ ลูกค้ามาหาเรื่องอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องเดินไป หน้าที่ของผมคือเมื่อรับ parcel มา book parcel มาเนี่ย เราก็จะต้องเดินไปหา แล้วก็ไปหยิบเล่มนั้นเล่มนี้ ว่านี่คือสิ่งที่ลูกค้าตามหาอยู่หรือเปล่า และช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่สำหรับผมแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ น่าสนใจแล้วก็ลุ้นระทึกมากๆ มันเหมือนที่เราแบบว่าเป็นอินเดียนาโจนส์หรืออะไรก็ตามแต่ที่ไปขุดค้นสมบัติต่างๆเนาะ อยู่ในนั้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มาให้ลูกค้าเลือกบางครั้งก็ mission win ก็คือแบบเอ้ยลูกค้าได้หนังสือตามที่ต้องการ บางครั้งก็เป็น mission fail ที่แบบว่าลูกค้าไม่ได้หนังสือตามที่ต้องการอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ ก็เป็นอันหนึ่งที่ที่น่าสนใจ กับอีกอันหนึ่งครับที่เออเมื่อกี้ไม่ได้พูดไปเนาะแต่ว่าพอเล่าๆไปแล้วมันก็นึกขึ้นมาได้ก็คือว่า ลูกค้าจะมาให้พวกเราอะครับแนะนำหนังสือหน่อย เช่นเขาอาจจะรู้สึกว่า เขาชอบเรื่องประมาณเนี้ย อ่าเช่นเขาอยากได้แนว how to ที่อ่านแล้วฮีลใจสบายๆ ไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไปช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม หรืออยากโดนป้ายยาว่าแบบ เนี่ยเขาอยากได้ประมาณนี้ช่วยป้ายยาหนังสือให้เขาหน่อยได้ไหม เราก็จะทำการอ่าป้ายยาไปครับ แล้วก็เคสป้ายยาอันหนึ่งที่ผมรู้สึกภูมิใจมากๆแล้วก็ เหมือนกับได้ช่วยเขาโอ้โหได้ปลดล็อกแล้วก็ได้เดินทางออกไปในโลกอีกโลกหนึ่งอะครับที่ ผมไม่แน่ใจนะว่าจนถึงวันนี้เขาได้อ่านหนังสือเล่มนั้นหรือยังแต่ผมเชื่อว่า ใน ในสิ่งที่พวกเราแนะนำไปอะครับเขาได้แรงบันดาลใจบางอย่างแน่นอน จากพวกเรา คือมีน้องคนหนึ่งครับเขาก็ แน่นอนคนคนไปงานสัปดาห์หนังสือเนี่ยเขาจะตั้งงบมาประมาณนึงเนาะ แล้วเขาก็เลือกหนังสือนู่นนั่นนี่ไปเรียบร้อยแล้ว เขาก็ตัดสินใจอยู่เล่มสุดท้ายเนี่ยครับ แล้วเขาก็ถามเราว่า พี่คะถ้าหนูอยากได้หนังสือเล่มนึงที่เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเอง เป็นเรื่องการเปลี่ยนนิสัยตัวเองให้แบบว่าเป็นคนแบบ ที่เลิก ที่จะผัดวันประกันพรุ่ง แต่ทำทุกอย่างทันทีอ่ะแต่หนูแบบ ไม่ชอบแนวของ Atomic Habit เท่าไหร่ เพราะหนูรู้สึกว่าหนูอ่านแล้วมันไม่มันไม่ค่อยคลิกมันอ่านยาก ช่วยแนะนำหนูหน่อยว่าทำยังไงดีหนูอยากได้ฟีลเปลี่ยนนิสัยแบบง่ายๆสบายๆชิลๆผมก็เลยบอกว่าเอา เอาแบบนี้แน่นะ แน่ใจนะว่าจะแบบว่าอยากอ่านง่ายๆชิลๆอะไรเงี้ยบอกใช่ค่ะ ก็เลยบอกว่าตรงพี่อ่ะมันไม่มี เดี๋ยวพี่ไปหยิบมาให้เล่มนึง และเดี๋ยวน้องตัดสินใจเอาเองละกันว่า จะเอาหรือไม่เอา ผมก็ไปหยิบหนังสือเล่มนึงครับเป็นหนังสือสีเหลืองปกแดงอ่าเป็นหนังสือปกเหลืองคาดแดงครับ อ่าชื่อพลังแห่งความคุ้นชินของสำนักพิมพ์วีเลิร์น ตอนที่ผมยื่นให้น้องอะครับเราก็เห็นแล้วว่าเพราะหนังสือค่อนข้างหนา หนังสือค่อนข้างหนาน้องเขาก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ วิหนาไปอ่ะไม่อ่านน้องแต่น้องเขาก็ยังไม่ได้พูดตรงๆเนาะ น้องเขาก็แบบว่าเอ้ยแต่หนูมีหนังสือเล่มนี้หนูมีหนังสือเล่มนี้ไม่รู้ว่าจะได้อ่านหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ย ผมก็เลยถามเขาตรงๆว่าแบบพี่ขออนุญาตถามตรงๆนะ อะไรที่มันกำลังติดอยู่ในใจของเราอยู่ตอนนี้ เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า สิ่งที่หนูติดอยู่ตอนนี้เรื่องงบอะมันผ่านแล้วเพราะสามเล่มประมาณนี้ลดให้ราคาเหลือเท่านี้หนูโอเคแล้วแต่สิ่งที่หนูติดอยู่นะตอนนี้จริงๆคือมันเล่มหนาพี่ หนูไม่รู้ว่าจะอ่านยังไง ผมก็เลยทวนว่า น้องให้พี่แนะนำอะไรนะ น้องอยากได้หนังสือแนวไหน น้องเขาก็ ทวนอีกทีครับสิ่งที่เขาพูดก็คือเขาอยากได้หนังสือที่ช่วยเขาเปลี่ยนนิสัย ทำให้เลิกผัดวันประกันพรุ่งที่ไม่ใช่แบบ Atomic Habits ขนาดนั้นเพราะเขาอ่าน Atomic Habits อะไม่คลิก เขาอยากได้อ่านง่ายสบายๆก็เลยบอกว่า พี่ก็เลยจัดหนังสือเล่มนี้ให้ใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ ก็เลยบอกว่า พี่ไม่รู้หรอกนะว่าหนังสือเล่มนี้มันจะช่วยอะไรน้องได้หรือเปล่า แต่ถ้าน้องอยากเปลี่ยนนิสัยจากตัวเองข้างในจริงๆหนังสือเล่มนี้พี่เชื่อว่ามันจะเปลี่ยนไปได้ เอางี้ไม่ต้องเชื่อพี่ น้องลองเปิดบทนำ น้องลองเปิดแค่บทนำในในหนังสือเล่มนี้นะ แล้วลองอ่านใต้คำว่าบทนำดู ว่ามันเขียนว่าอะไร แล้วน้องนิ่งๆอยู่กับหนังสือเล่มนี้สักแป๊บหนึ่ง แล้วน้องค่อยตอบพี่ว่า หนูอยากอ่านเล่มนี้หรือเปล่า และเขาก็ทำตามที่ผมบอกครับ เขาก็เปิดหนังสือในพลังความคุ้นชินเนี่ยเปิดไปที่หน้าบทนำแล้วเขาก็อ่านข้อความที่อยู่ใต้คำว่าบทนำแล้วเขาก็ชะงักไปแป๊บหนึ่ง แล้วผมก็บอกว่า ถ้าน้องอยากเปลี่ยนนิสัย สิ่งที่มันบล็อกน้องอยู่ตอนนี้ คือคำว่าหนาไปไม่อ่านหนาไปไม่อ่านหนาไปไม่อ่าน พี่เชื่อว่าหนังสือเล่มนี้ จะเป็นหนังสือเล่มแรกที่จะค่อยๆทำให้น้องได้เปลี่ยนนิสัยจริงๆเพราะอย่างที่น้องเห็นว่ามันค่อนข้างหนา แต่พี่ไม่ได้บังคับให้หนูอ่านตั้งแต่ต้นจนจบภายในแบบวันเดียว นาทีเดียวหรืออะไรนะแต่พี่อยากให้เราลอง ค่อยๆเปิดใจ อ่านมันทีละหน้าอ่านมันทีละบรรทัดก็ได้อ่านมันทีละหน้าเอาเท่าที่หนูไหว ไหวแค่ไหนอ่านแค่นั้น อ่านเสร็จแล้วปิดอยากอ่านเมื่อไหร่ค่อยมาอ่านเพิ่ม แล้วเมื่อเราพูดอย่างเงี้ยครับ กับสิ่งที่เขาได้เจอในคำคำนั้น ผมยังไม่บอกนะว่าคำคำนี้คือคำว่าอะไร อยากให้ทุกคนได้ไปไปลอง explore ดูนะครับ ถ้าแบบมีโอกาสก็ลองดูครับว่าหนังสือชื่อว่าพลังแห่งความคุ้นชินของสำนักพิมพ์ วีเลิร์นนะครับ แล้วก็เปิดที่บทนำ แล้วก็ดูข้างใต้บทนำว่าเขียนว่าอะไร แต่เมื่อเราคุยกับน้องคนนี้ไปน้องก็บอกว่าโอเคค่ะ หนูซื้อหนังสือเล่มนี้ แล้วน้องก็ขอบคุณพวกเรา แล้วก็เอาไปจ่ายตังค์ ถามว่าพวกเราดีใจไหมที่ขายหนังสือได้ แน่นอนครับ พวกเราดีใจอยู่แล้วกับการขายหนังสือได้ แต่สิ่งที่เราดีใจมากกว่าครับ มันคือการที่เราได้ส่งมอบคุณค่าบางอย่างออกไปให้กับคนบางคนนะครับ ที่เขากำลังมีโจทย์บางโจทย์ในชีวิตแล้วเขาต้องการสิ่งนี้ และเมื่อเขาได้รับไป ผมว่านั่นคือของขวัญที่ที่เขาจะได้รับ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งครับ ที่แบบว่าเขามา เขามาบูธผมอะ ผมจำได้ว่าเข้ามาบูธผมบ่อยมากเลย แต่ผมจำไม่ได้ว่ามาทุกวันหรือเปล่า แล้วเขาก็มายืนฟัง มายืนฟัง ยืนฟัง แต่เขาก็ไม่ได้ซื้ออะไร เขาก็เดินกลับไป ยืนฟังไม่ได้ซื้ออะไรเดินกลับไป ยืนฟังไม่ได้ซื้ออะไรเดินกลับไป จนกระทั่งวันที่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวันที่สี่หรือวันที่ห้าหรือวันวันที่หกที่เป็น พีเรียดการทำงานของผมแบบแบบ officially อะเนาะเออวันนั้นก็เริ่มไม่มีเสียงแล้วเจ็บคอแล้วเพราะเราตะโกนตลอดเวลาเราใช้เสียงตลอดเวลาเนาะแล้วก็พี่เขาก็มาเดินมาซื้อหนังสือ มาหยิบหนังสือไปหลายเล่มอะครับแล้วก็เขาก็ไม่ได้คุยอะไรเขาก็ไม่ได้คุยอะไรกับเรานะเขาก็ไปหยิบหยิบแต่เขาอะบอกกับคนข้างๆที่มาคุยกับเราว่าแบบเนี่ยน้องเขาแนะนำดีมากเลยเขาเนี่ยเขามาหลายวันแล้วแล้วก็มายืนฟังสิ่งที่น้องแนะนำวันนี้เขามาเก็บหนังสือที่น้องแนะนำทุกเล่มไปแล้วเราก็ตกใจมากๆครับว่าแบบฮะมันมีแบบนี้ด้วยหรออะไรเงี้ยที่เราพูดอยู่ประมาณ สามสี่ วันหรือ สี่ห้า วันเนี่ยครับแล้วจนวันนึงเนี่ยลูกค้าเดินมาเก็บหนังสือทุกเล่มที่เราพูดถึงแล้วก็ไปจ่ายตังค์กลายเป็นว่าเหมือนเราลงทุนประมาณ สี่ห้า วันแล้วเราก็ปิดยอดเซ็ตใหญ่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้พิเศษมากๆครับสำหรับพวกเราที่แบบเป็นคนขายหนังสืออยู่ตรงนั้นแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าในงานนี้มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆที่หนังสือหลายๆเล่มอะครับเราไม่ได้ขายอยู่ตรงนั้นก็จริงแต่เราสามารถที่จะบอกพวกเขาได้แนะนำพวกเขาได้ป้ายยาพวกเขาได้และในบูธอื่นๆก็เหมือนกันครับบางทีเขาขายการเงินแต่เขาก็ป้ายยาอ่าของ สำนักพิมพ์ที่เป็นฮิวใจก็ได้ ของอ่าที่เป็นนิยายสืบสวนสอบสวนก็ได้หนังสือเด็กก็ได้อะไรแบบนี้ครับผมรู้สึกว่า บูธในอินมันมันมัน flexible แล้วเราอ่ะเป็นเพื่อนกับลูกค้าจริงๆนะ เราเป็นเพื่อนกับลูกค้าจริงๆเราแบบ เราไปทำด้วย energy แบบนั้นนะเราไปทำด้วยความรู้สึกแบบนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่ามาตรงนี้แล้วแบบว่าเราจะบังคับให้ลูกค้าอยู่แต่ในบูธเราอะ ไม่เลยถ้าลูกค้าแบบ อ่าไม่รู้ตรงไหนอะไรยังไงอะแล้วในบูธเราไม่มีเราพร้อมที่จะส่งต่อไปตรงนั้นตรงนี้อยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือแม้กระทั่งลูกค้ามาถามหาหนังสือที่แบบว่า ช่วยป้ายยาหน่อยได้ไหมเขาอยากได้วิทยาศาสตร์จัดๆมองเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็ไปถามพี่นายอินว่าเอ้ยของเรามีตรงนี้ตรงนี้ไหมครับอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเอ้ยของเรามีแต่ว่ามาไม่ครบอะไรเงี้ย พอโจทย์ของลูกค้าบอกว่าต้องการมาครบผมแนะนำเลยบอกลูกค้าถ้าลูกค้ามาโซนนี้นะแล้วลูกค้าเป็นแฟนอันนี้นะผมแนะนำไป เค ศูนย์ เจ็ด คือ Bookscape Bookscape รอบนี้เข้ามาทั้งเซตเลยผมว่าอันเนี้ยลูกค้าจะได้ตอบโจทย์มากๆอะไรเงี้ย แล้วลูกค้าก็แฮปปี้มากๆครับกับการที่เราแนะนำแบบนี้ แล้วเขาก็ได้สินค้าที่เขาต้องการด้วย อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้เห็นครับว่าแบบเฮ้ยถ้าแบบมีอะไรที่ เราไม่รู้อ่ะมันมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าไปถามหา ไปถามหาที่ information อย่างเดียวแต่สามารถมาถามหาที่บูธของเราก็ได้ครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่า เป็นลูกค้าที่ซื้อหนังสือเล่มนี้ไปแล้วกลับไปอ่านแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า พี่ผมติดใจกับเรื่องเนี้ยแล้วก็มาคุยกับเรา ทั้งทั้งที่ผมอะไม่ได้อ่านแนวนั้นเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นวรรณกรรม ผมอะอ่านวรรณกรรมประมาณหนึ่งครับแต่ว่าก็ไม่ได้ลงลึกอะไรขนาดนั้น ก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างแต่ว่าเรื่องเนี้ยเผอิญเราจำได้แล้วลูกค้าก็มาคุยยืนคุยกับเราอะไรเงี้ย ว่าแบบ เอ้ยเนี่ย เขาไปอ่านมาแล้วนะเขารู้สึกว่าฉากนี้มันเป็นอย่างนี้นะมันเออแล้วพี่อ่านแล้วรู้สึกอะไรยังไง แล้วเราก็แลกเปลี่ยนกันผมก็เลยรู้สึกว่า นี่เป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ครับที่เวลาพวกเราไปทำงานณตรงนั้นเราก็เราได้รับสิ่งนี้กลับมา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแคตตากรีครับที่ผมอยากนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังในฟังที อี พี ที่สองนี้ครับ